สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรง รายการนี้เป็นรายการที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและบริษัท True Vision จำกัดมหาชนได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่สิ่งที่ดีงามให้กับสังคมนะครับที่เป็นแบบอย่างโดยเฉพาะบุคคลและวิธีการในการที่จะสร้างคนดีให้กับสังคม ท่านผู้ชมครับ ในสมัยก่อนเราเคยได้ยินกันว่าพ่อแม่นั้นเป็นครูคนแรก ของเด็ก ในขณะเดียวกันก็มีคนพูดต่อไปว่า ครูคือพ่อแม่คนที่สองของเด็กนะครับสิ่งนี้จะอยู่ในระบบของการกล่อมเกลาทางสังคมหรือ socialization ในการที่จะสร้างคนดีให้กับสังคม วันนี้รายการเราได้รับเกียรติจากท่านเป็นครูคนหนึ่ง ในชีวิตของท่านนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากเป็นนักกฎหมายนะครับจบมาทางกฎหมายแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นครู แล้วก็เป็นครูประจำชั้นด้วย ในตัวท่านเนี่ยตลอดชีวิตท่านตั้งใจไว้ว่าจะไม่เป็นผู้บริหาร แต่จะเป็นครูประจำชั้นควบคู่กับการทำวิจัยนะครับ หลังจากที่ท่านเกษียณอายุแล้วท่านก็จะมาเป็นนักวิจัยในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาและการพัฒนาสังคม ซึ่งช่วยเป็นอาสาสมัครให้กับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่าน รองศาสตราจารย์ดร.จิราพรสิริทีวีท่านวิทยากรที่เป็นครูประจำชั้นเด็กๆและปริญญาเอกจากอเมริกาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแนะนำอาจารย์เกินจริงหรือเปล่าในสิ่งที่เรียนอยากเรียนว่า เราเองนั้นเนี่ยนานๆจะมีครูประจำชั้นที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกสักคนหนึ่ง
ก็ไม่เกินจริงนะคะ คือสมัยนี้ คนที่เป็นครูประถมเนี่ยนะคะจบปริญญาเอกเยอะมาก เพราะเรามีความรู้สึกอย่างโรงเรียนสาธิตเกษตรนั้นรับราชการที่โรงเรียนสาธิตเกษตรเนี่ยค่ะ เราคิดว่าเด็กในชั้นล่างๆเนี่ยค่ะคิดป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยต้องใช้ครูที่มีวุฒิสูงๆประสบการณ์สูงๆเพราะเราถือว่าเป็นฐานรากของการศึกษา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นขณะนี้โรงเรียนเราก็คนจบปริญญาเอกเยอะมาก
อืม
คนที่เป็นรองศาสตราจารย์เยอะมากในระดับประถมล่างเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คิดว่าไม่เกินจริงและในสพฐเองก็มีคุณครูที่จบปริญญาเอกเยอะ
อืม
นะคะคือเปลี่ยนไปแล้วค่ะที่จะใช้ครูอะไรก็ได้มาสอนเด็กประถมเนี่ยค่ะซึ่งไม่ใช่
บางคนคิดว่าเด็กประถมนี่วิชาก็ไม่ยากไม่มีวิธีการไม่ซับซ้อนไม่ต้องใช้ครูความรู้สูงอาจารย์มองจุดนี้ครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ คือถ้าเกิดสมมติว่ารากฐานไม่ดีนะคะสมมติเราสอนผิดตั้งแต่เล็กเนี่ยนะคะเด็กก็จะจำผิดไปจนโต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้คนที่มีประสบการณ์สูง ความรู้สูง แล้วก็สามารถจัดการกับเด็กได้ตั้งแต่เล็กเนี่ยนะคะ โตขึ้นเราไม่ต้องใช้คนมีการศึกษามาก แค่ความจริงอาจารย์ปริญญาตรีก็สอนชั้นมัธยมได้ถ้าว่ากันนะคะเพราะข้างล่างเนี่ยเราทำมาให้เรียบร้อยละ
ครับ ครับ
เด็กเขารู้วิธีการเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เข้าสู่ที่โบราณเขาบอกว่าเป็นแม่พิมพ์ที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คงจะเรียนถามถึงว่าอาจารย์ที่ในประวัติอาจารย์ว่า จบทางกฎหมาย
ค่ะ
นิติศาสตร์จากธรรมศาสตร์
ค่ะ
ตอนนั้นนึกยังไงครับไปเรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
สมัยนั้นเนี่ยนะคะปี10สมัยนั้นเวลาคือคนที่เรียนนิติศาสตร์เนี่ย จะดูฉลาดคือด
คนเก่งู
เก่งดูเป็นประโยชน์แล้วบังเอิญว่าคุณตาเนี่ยเป็นนายอำเภอซึ่งเป็นธรรมศาสตร์ด้วยในลูกหลานทั้งหมดเนี่ยท่านก็ถามว่ามีใครไหมที่อยากจะเรียนวิชานี้นะก็ไม่มีใครส่วนใหญ่ก็จะไปเรียนวิชาที่หาเงินได้ง่ายๆนะ
ครับ
พวกวิศวะบ้างพวกพาณิชย์บ้าง ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะวิชากฎหมายมันน่าจะดีคือมันน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีได้ถ้าเรารู้กฎหมายนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรียนด้วยใจรักด้วยนะคะตอนที่เรียนนะคะ
ครับ แล้วนึกยังไงครับถึงได้เปลี่ยนวิถีชีวิตไม่เรียนเนติบัณฑิตไม่ไปเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการกลับมาเปลี่ยนชีวิตเป็นครู
ตรงนี้เป็นคำถามที่เยี่ยมมากเลยค่ะในรุ่นเดียวกันนะคะเป็นคนคนเดียวที่เป็นครูแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นประธานศาลฎีกาเก่านะคะที่
ครับ
เพิ่งจะเกษียณอายุมาเป็นอะไรอะ กฤษฎีกาเยอะแยะมีคนเดียวที่เป็นครูประถมด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
คืออย่างนี้ค่ะจุดเปลี่ยนคือไปต่างประเทศ
ครับ
ตอนนั้นเป็นช่วงที่พอเรียนจบเสร็จเนี่ยนะคะไปต่างประเทศก็ไปเยี่ยมญาติที่เมืองนอกเขาก็พาไปดูมหาวิทยาลัยเพราะเขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยไปดูเราก็มองเอ๊ะ อันนี้มันน่าจะดีกว่าคือมีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อได้เรียนครูเนี่ย เราจะทำประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่า
อืม
เพราะว่าคนที่เป็นครูเนี่ยจะเป็นผู้สร้าง
ครับ
นะมากกว่าผู้เสพคือถ้าเราอยากจะได้อะไรเราก็ปั้นเลย
ครับ
แล้วก็ถามตัวเองว่าแล้วครูทั้งหมดอยากเป็นครูอะไร ครูภาษาอังกฤษโตๆหรือครู
อืม
วิทยาศาสตร์ ใจตอนนั้นนะคะ
ครับ
คิดอยากเป็นครูอนุบาล
ครับ
มีความรู้สึกมันต้องเริ่มตั้งแต่บ่มเพาะตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ คุณอาก็เตือนบอกว่าเอ๊ะอนุบาลมันหนักนะ
อืม
ลองขยับมาสักประถมเพราะประถมกับอนุบาลก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจเรียนใหม่เท่าว่ากันนะเรียนใหม่ตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกเลยแต่ว่าเอิญว่าเราจบกฎหมายมา
ครับ
มันก็ใช้วิชาบางวิชาไปเป็น elective เป็นวิชาเลือก
ครับ ครับ
ก็ไม่ต้องเรียนเต็มที่เหมือนกับคนอื่นเขาว่าแต่ฝึกสอน
ก็คือ โดยสรุปก็คือกลับไปเรียนปริญญาตรีทางด้านการศึกษา
ใช่ค่ะ
ปริญญาโทการศึกษา
ค่ะปริญญาตรีเรียนทางวิทยาศาสตร์เป็น
แล้วจนจบปริญญาเอก
Bachelor of Science นะคะทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปเรียนปริญญาโททางการศึกษาปริญญาเอกเรียนเรื่องของหลักสูตรและการสอน
ครับ ครับ ก็ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาตลอด
ใช่ค่ะค่ะ
เป็นเรื่องประหลาดแปลก